เรามาถึงตอนที่ 8 นะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องการทดสอบสมมติฐาน เราจะต้องรู้จักคำว่าสมมติฐานก่อน สมมติคุณมีความเชื่ออยู่ 3 อย่าง ความเชื่อแรกเชื่อว่านักศึกษาที่อยู่หอเนี่ยจะมีเซ็กเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เมื่อดูจากสภาพการแล้วยุคปัจจุบัน แบบนี้แน่นอน นี่คือความเชื่อครู 2 ครูเชื่อว่านักศึกษาครัวเนี่ยจะมีรอบเอวเฉลี่ยสูงกว่านักศึกษาโรงแรม และ 3 ครูเชื่อว่า มากกว่า 70% ของนักศึกษาวิทยาลัยดุสิตธานีไม่อยากมาเรียนในวันหยุด นี่คือ 3 ความเชื่อของครู หนูสังเกตดูว่า 3 ความเชื่อนี้ ความเชื่อแรกเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยประชากร 1 กลุ่ม ความเชื่อที่ 2 เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับผลต่างค่าเฉลี่ยประชากร 2 กลุ่ม และ 3 เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับค่าสัดส่วนของประชากร หนูต้องอย่าลืมว่าสัดส่วนกับเปอร์เซ็นต์เป็นของอย่างเดียวกัน เห็นเปอร์เซ็นต์ถึงสัดส่วน เห็นสัดส่วนถึงเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น 3 เรื่องนี้ตอนบทที่ 7 ที่เราประมาณค่าเราก็ทำแล้ว เพราะฉะนั้นบทที่ 7 ทำยังไง บทที่ 8 ก็จะทำอย่างนั้น การแบ่งเรื่อง การแบ่งกรณีเหมือนกันเลยทุกอย่าง ต่างแค่วิธีการทำ สมมุติคุณมีความเชื่อที่ 1 ที่บอกว่านักศึกษาที่อยู่หอเนี่ยเซ็กเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์แน่นอน นั่นแสดงว่าความเชื่อเกี่ยวกับประชากรของครูคือมิว มิวในนี้คือค่าเฉลี่ยการมีเซ็กส์มากกว่าเท่ากับ 3 ครูอยากรู้ว่าที่ครูเชื่อจริงไหม รอบแรกครูก็ให้ส่งคนไปสุ่มตัวอย่างมา 40 คน ถามเขาเลยว่าสัปดาห์หนึ่งคุณกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งครับ ออกมาเฉลี่ย 5.5 ครูก็จะบอกว่าที่ครูเชื่อถูก อีกคนนึงไปเก็บข้อมูลมา 40 คน อาจจะเฉลี่ยได้ 2.2 เขาก็จะบอกว่าเนี่ยที่อาจารย์เชื่อผิดไม่ถึง 3 ซะหน่อย อีกคนนึง เก็บออกมาได้ x bar 3.1 ครูก็จะบอกว่านี่ไงที่ครูเชื่อว่ามากกว่า 3 ถูก เด็กจะเริ่มแบบเฮ้ยอาจารย์ 3.1 มันเกิน 3 แค่นิดเดียวเองนะ หรือ สุดท้าย ไปเก็บมาใหม่ได้ 2.98 เด็กก็จะบอกว่านี่ไงที่อาจารย์เชื่อมากกว่า 3 ผิด ครูก็จะบอกว่าแหม 2.98 ปัดขึ้นมันก็ 3 แล้ว ก็ถือว่าใช่นะ ประเด็นคือของแบบนี้ใครจะมาสรุปให้เราจะใช้หลักการอะไรเรามาสรุป เราก็จำเป็นต้องใช้หลักการทางสถิติเรื่องนี้ในการทำ เพราะฉะนั้นเรื่องการทดสอบสมมติฐานจะเป็นการทดสอบความเชื่อของเรา หรือสิ่งที่เราคาดคิดคาดเดา สมมติฐานทางสถิตินะครับที่เราจะทดสอบมันมี 2 แบบ แบบแรกเราเรียกว่าสมมติฐานหลักหรือสมมติฐานว่าง สาระจะเขียนด้วย h ห้อยด้วย0แบบที่ 2 คือสมมติฐานรองหรือสมมติฐานแย้ง สัญลักษณ์จะเขียน h ห้อยด้วย 1 มันต่างกันที่เครื่องหมายที่เราต้องการทดสอบ เวลาเรามีความเชื่อหนูต้องแกะความเชื่อนั้นเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ 6 เครื่องหมายตัวใดตัวหนึ่ง เท่ากับไม่เท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับมากกว่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่า เวลาหนูแกะแล้วได้เท่ากับมากกว่าน้อยกว่าให้หนูใส่ใน h1 h0 เราก็จะใส่ตัวตรงข้าม ถ้าตอนหนูแกะได้เท่ากับน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับ 3 ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง หนูต้องแกะใส่ใน h0 ใส่ใน h0 แล้วตัวตรงข้ามก็ใส่ไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเท่ากับจะตรงข้ามกับไม่เท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับจะตรงข้ามมากกว่า มากกว่าเท่ากับจะตรงข้ามน้อยกว่า เป็น 3 คู่ เมื่อเราตั้งสมมติฐานได้แล้ว หนูต้องบอกประเภทของสมมติฐานได้ด้วย ประเภทของสมมติฐานจะมี 2 ประเภทใหญ่ๆ คือการทดสอบหรือสมมติฐานแบบ 2 ทาง 2 ทางคือการตั้งคู่ที่ต้องการทดสอบเป็นเท่ากับไม่เท่ากับอย่างเงี้ย คือ 2 ทาง กับ 2 เป็นการทดสอบทางเดียว ถ้าทางเดียวต้องบอกเขาด้วยว่าทางซ้ายหรือทางขวา ถ้าเป็นการทดสอบทางขวา แปลว่าใน H1 หนูต้องเห็นเครื่องหมายมากกว่า ซึ่งจะหันตูดแหลมๆไปทางขวา เมื่อไรก็ตามเครื่องหมายใน H1 หันตูดแหลมๆไปทางขวา เราจะเรียกการทดสอบทางเดียวแบบทางขวา ถ้าใน H1 เป็นไม่เท่ากับคือ 2 ทาง แต่ถ้า H1 เป็นมากกว่าที่หันตูดแหลมๆไปทางขวา อันนี้คือทางเดียวแบบทางขวา ต่อมาทางเดียวแบบทางซ้ายก็คือใน H1 เมื่อหนูมองไปจะเห็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายน้อยกว่า หันตูดแหลมๆมาทางซ้าย เราก็คือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาหนูตั้งสมมติฐานหนูต้องบอกได้ว่าประเภทของมันคืออะไร ถ้าตั้งด้วยเท่ากับไม่เท่ากับนี่คือ 2 ทาง ถ้าตั้งด้วยมาก ตั้งด้วยมาก ตั้งด้วยน้อยนี่คือทางเดียว ถ้าพวกทางเดียวหนูต้องบอกเขาว่าซ้ายหรือขวา โดยดูจากเครื่องหมายใน H1